คลิปนี้ฝากถึงฮุนเซนนะ ว่าจะให้พวกผมนี่กลับประเทศเขมรนะ ผมถามหน่อยนี่ ให้เขมรกลับนี่ให้พวกผมกลับไปแล้วนี่ ให้พวกผมทำอะไร มีงานให้ผมผมทำไหม อยู่เขมรได้อะไรกิน กลับไปกินแต่เกลือไม่ใช่เหรอ นี่ พวกท่านนะฮุนเซนนะอยู่มาตั้งนานแล้วนะ ไหนถนนลาดยางเข้าหมู่บ้านผมมีหรือยัง ผมไม่เห็นว่าคนเสียมจะไปรังแกเขมรนะมีแต่เขมรรังแกคนเสียมก่อนนะ เห็นไหมในคลิปนะ เออ มีไปท้าต่อยเขานะ เออ ว่าเป็นนักมวย เออ ไปท้าต่อยคนไทยนะ ไม่เห็นว่าคนไทยจะไปท้าต่อยเขมรเลย ไอ้คลิปนักเรียนนะ ไปเยี่ยวใส่เงินเขานะ เยี่ยวใส่ธงชาติประเทศไทยนะ เออ ผมไม่เห็นว่าคนไทยนะ คนเสียมนะ จะไปเยี่ยวใส่ธงชาติเขมรเลย ไม่มีเลยนะสวัสดีจุงกะ แมวปอโปน ชาวเซียมและชาวกัมพูเชียเขมรนะ นี่คลิปนี้ฝากถึงฮุนเซนนะ ว่าจะให้พวกผมนี่กลับประเทศเขมรนะ ผมถามหน่อยนี่ ให้เขมรกลับนี่ให้พวกผมกลับไปแล้วนี่ ให้พวกผมทำอะไร มีงานให้ผมผมทำไหมผมอยู่เสียมนี่อยู่เมืองไทยนี่ เจ้านายก็ใจดีนะ เออ ไม่เคยให้พวกผมอดตายเลยนะ มีอะไรแกก็แบ่งให้พวกผมกิน อยู่เขมรได้อะไรกิน กลับไปกินแต่เกลือไม่ใช่เหรอ นี่ พวกท่านนะฮุนเซนนะอยู่มาตั้งนานแล้วนะ ไหนถนนลาดยางเข้าหมู่บ้านผมมีหรือยังฮะผมถามหน่อย ถนนลาดยางก็ยังไม่มี พวกผมกินอะไรทำไมมาประเทศไทย นี่ บางคนก็ไปขอทานอยู่กรุงเทพนะ ผมถามหน่อยนี่ เจ้านายเขาให้บ้านผมอยู่นี่ นี่ ให้เป็นหลังแบบนี้นี่เท่าแกนี่ นี่เท่าแกให้เป็นหลังแบบนี้อยู่ อยู่เขมรมีแบบนี้ไหม พวกท่านนะ ต้องการประเทศไทยทำไม ต้องการของเสียม ได้ไปเลยก็ไม่ได้เอาไปไม่รักษาของเขาอยากได้แต่ของเขา ดูดิ เขาพระวิหารเอาไปแล้วเป็นไง ไม่ได้รักษาอะไรเลย อยากได้แต่ของไทยของเสียม แล้วก็ให้พวกผมกลับไปอยู่ประเทศอีก พวกผมกินเกลือนี้ ได้เขาพระวิหารไปก็ไม่ใช่ของเราก็อยากได้ นี่ผมไม่ได้ว่าเข้าข้างประเทศไทยนะเข้าข้างเสียมนะผมพูดความเป็นจริงนะ เพราะผมไม่ได้โง่เขมรบางคนท่านบอกว่าเขมรโง่ บางคนมันก็ไม่โง่หรอกแต่มันพูดไม่ได้ เพราะมันมันมีปลายกระบอกปืนไง เออ เอาปืนมาจี้พวกผมครอบครัวผมแล้วผมจะอยู่ยังไงผมต้องหนีออกมา ทำมาหากินที่นี่นะประเทศไทยนะ ท่านไม่เคยดูแลพวกผมเลยที่ไหน นะ เออ เข้าใจไหมเอาตามนี้นะเข้าใจไหม เออ นี่ผมพูดตรงๆนะและนี่อยากได้ อยากได้อันนั้นของเขาอีก ปราสาทตะเมือนธมอีกนี่นะ ผมคนเขมรเหมือนกันแต่ผมไม่ใช่แบบนั้นนิสัยผมนะ อยากได้แต่ของเขา แล้วหลอกให้พวกผมไปรักชาติรักชาติ รักชาติอะไรโอ้ย ให้ผมผมไปอดตายที ฝากถึงเนี่ยนะฮุนเซนนะ ฮืออะไรเนี่ย นี่มีคนให้ผมออกมาพูดอีกว่าถูกใจมากเลย ถูกใจพูดถูกใจมากเลยผมออกคุณนะจุงกะเลยนะ มันมีเรื่องหนึ่งนะที่ผมอยากจะพูดนะ เออทั้งพูดไทยบ้างพูดเขมรนิดหน่อยเยายบ้านเต็กๆนี้เออชาวเสียม เฮ้ยผมต้องการพูดไทยนะ เออต้องการพูดไทยให้ชาวเสียมให้ชาวกัมพูชาเจียนะเออนี่ ทำไม เห็นว่าคนไทยทำไมผมลืมกับเป็น ลืมตัวเองหรือเป็น กัมพูเชียและลืมประเทศชาติตัวเองเหรอ ผมไม่ได้ลืมนะผมไม่เคยลืมหรอกแต่ผมเอาความจริงมาพูด ผมไม่เห็นว่าชาวเสียมหรือคนไทยนี่จะไปรังแกเขมรที่ไหนนะ นะ เออผมนี่สำนึกในบุญคุณแผ่นดินประเทศไทยชาวเสียมนะเออ ผมไม่เห็นว่าคนเสียมจะไปรังแกเขมรนะมีแต่เขมรรังแก คนเสียมก่อนนะ เห็นไหมในคลิปนะเออมีไปท้าต่อยเขานะเออ ว่าเป็นนักมวย เออไปท้าต่อยคนไทยนะไม่เห็นว่าคนไทยจะไปท้าต่อยเขมรเลยนะ เออ และอีกอย่างหนึ่งไอ้คลิปนักเรียนนะไปเยี่ยวใส่เงินเขานะเยี่ยวใส่ธงชาติ ประเทศไทยนะเออ ผมไม่เห็นว่าคนไทยนะคนเสียมนะจะไป เยี่ยวใส่ธงชาติเขมรเลยไม่มีเลยนะ เออนี่ธงชาติไทยนี่นี่นี่ธงธงชาติไทยนี่ นี่ผมนับถือนะนี่ผมเอาขึ้น หน้าบ้านที่เฒ่าแก่ให้ผมทำงานนะนี่ นี่ดูไว้เลยนี่ ไม่เห็นว่า คนไทยนะ กี่มันเธอโอ้ยเต้กี่ มันเดือดร้อนนะ ประเทศไทยนี่กี่พัฒนาเลยนี่ กี่ ไม่วุ่นวายกับใครหรอก เออ มีแต่เขมรนะมาเยี่ยวใส่ ธงชาติไทย เออมาเหยียบธงชาติเขา เออแล้วบอกว่าประเทศไทย เออประเทศไทยทะเลาะชวนทะเลาะไม่มี มีแต่เขมรนะมีแต่กัมพูชานะ เห็นคลิปหน่อยเห็นคลิปออกมาไหม นี่ธง ธงไทยนี่ผมอยู่ประเทศ เสียมนี่ผมทำอย่างนี้ผมเอาไว้หน้าบ้านผมนี่เฒ่าแก่บอกให้ผมเอาไว้นี่ เออ เขาไม่ได้ทะเลาะกันแบบนั้นหรอกมีแต่เขมรแหละหาเรื่องแต่ประเทศไทยนะ เออ ไทยจะเกลียดผมก็ช่างนะ ผมนับถือประเทศไทยผม มีเฒ่าแก่ใจดีเลี้ยงผม นี่ เห็นพระคนนั้นไหมพระ พระหัวโล้นๆไหนที่ดวงตาอะไรตาสุดนะ แกให้มาฆ่าคนสุรินทร์ ฆ่าทำไมเราเป็นพระทำไมต้องไปยุยงทะเลาะเขาด้วย เออ อีอะไรมันเด็กเรื่องเด็กราวเด็กเตเลยหลวงตาอะไรที่บอกว่า จะไม่กลับมาประเทศไทยแล้วนะ โอ้คุณรู้จักเขมรน้อยไป นี่แหละเขาเรียกว่าคนไม่สำนึกบุญคุณแผ่นดินนะ เออหลวงตาอะไรหลวงตาสุดนะ นี่ ถ้าทำอย่างนี้ เดี๋ยวตายเงียบอ้าวเลยนะผมพูดให้ฟังนะ นี่ผมฝากไปถึง กัมพูเชียนะที่ เยี่ยวใส่ธงชาติไทยนะ คุณไปทำอะไรให้ประเทศไทยขนาดนั้น ประเทศไทยไม่เคยทำร้ายเขมรที่ไหนไม่เคยไประรานอะไรที่ไหน ไม่เคยเห็นว่าคนไทยจะไปเยี่ยวใส่ธงเขมรอะไรที่ไหนมีแต่เขมรนะ มาหาเรื่องมาหาเรื่องเขา นี่มีคนให้ผมออกมาพูดผมต้องออกมาพูดนะบอกว่าถูกใจมากเลยอย่างนี้ เออ เขมรนะคิดได้แล้วเขมรนะกัมพูชานะ กัมพูชาคิดได้แล้วนี่ ถ้าคิดไม่ได้ก็ไม่ต้องเรียนแล้วไม่ต้องเรียน ครูครูอาจารย์สอนทำไมสอนแล้วต้องมาทำแบบนี้นะเห็นคลิป เห็นนักเรียนนะ เออผมฝากด่าด้วยนะนี่ ฝากด่าเลยนี่ ใครจะด่าผมก็ช่างแต่ผมฝากด่าเลยนี่ เออคนไทยเขาไม่เคยไประรานใครที่ไหนชาวเซียมนี่ มีแต่เขมรเนี่ยระรานเขา อู้ อ่ะผมพูดแค่นี้แหละจุงกะไม่โอวังโอนนี่ ผมพูดแค่นี้แหละ นี่ผมพูด แทนคนไทยทั้งประเทศเลยก็ได้ใครจะเกลียดผมก็ช่าง กัมพูชาจะเกลียดผมก็ช่างนะเออ ผมไม่ใช่คนลืม แผ่นดินที่ไหนแต่ผมเป็นคนซื่อสัตย์ต่อประเทศที่ผมอยู่ เออไม่ไม่เหมือนพระหัวโล้นๆที่ไหนนั่นน่ะ ยุให้เขาฆ่าคนสุรินทร์ อีอะไรโอ้ยเด้งเรื่องเนี่ยอี ฮะ จุงกะเดี๋ยวเจอกันคลิปไหมนี่เออเดี๋ยวถ้าแกให้ผมออกมาพูดอีกผมก็ออกมาพูดอีก ฮะ ฝากให้คิดนะกัมพูชานะนี่คนเขมรนะอย่าไประรานเขาทำไม นี่ธงชาติไทยต้องไว้ขึ้นที่สูงสูง นี่ เออ ไปจุงกะเอ้ยไม่โอ้ยบองโอนเออสอบก็สอบเข้ามาโตก็เอ้ยเต้เข้ามาเออ ตัวเฮ้ย
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ